รัฐบาลกำชับรัฐวิสาหกิจช่วยเป็นกำลังหลักในการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศนะครับ หลังจากเดินหน้าปรับโครงสร้างพื้นฐานรอบใหม่เพื่อดึงเอาต่างชาติเข้ามาลงทุน ขณะที่ปตท.ก็พร้อมสนองนโยบายรัฐบาลพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานไปติดตามกันครับ
หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลประกาศนโยบายด้านเศรษฐกิจระหว่างการมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยการย้ำว่า รัฐวิสาหกิจยังเป็นกำลังหลักสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ แม้หลายแห่งจะมีปัญหาในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว แต่เมื่อมองถึงศักยภาพผ่านผลการดำเนินงานของรัฐวิสาหกิจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลายแห่งยังทำกำไรได้ดี เพราะทรัพย์สินรวมกันสูงถึง สิบสองจุดเก้า ล้านล้านบาท เท่ากับ จี ดี พี ของประเทศ รัฐบาลจึงวางเป้าหมายให้มีอัตรากำไรต่อสินทรัพย์จากร้อยละสองถึงสามให้ปรับเพิ่มเป็นร้อยละห้าถึงเจ็ด เนื่องจากรัฐบาลได้มีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน S-Curve เส้นใหม่ เน้นเชื่อมโครงข่ายขนส่งไปยังเขตเศรษฐกิจพิเศษต่อเนื่องไปยังมาบตาพุด หวังดึงดูดการลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศเพิ่ม ผ่านการสนับสนุนให้เอกชนใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่พัฒนาคุณภาพสินค้า
ถ้าไม่มี connectivity ทางคมนาคม การคุยว่าเราเป็นศูนย์กลางแห่งอาเซียนนั้นเป็นเรื่องเพ้อฝัน มันจะเป็นศูนย์กลางคือจริง มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเส้นทางทั้งหลายนั้นมันตัดที่เมืองไทย การประกอบการลงทุนการผลิตอยู่ที่เมืองไทยและขนส่งไปทั้ง เอเชีย ทั้ง เอ อี ซี นั่นแหละถึงจะเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาได้ แต่ผมก็เชิญชวนให้พวกเขาเหล่านั้นเข้ามาร่วมลงทุนในระลอกสามนี้
ขณะที่กระทรวงการคลังต้องใช้เครื่องมือวัดด้วยการมอบรางวัลรัฐวิสาหกิจดีเด่นต่อเนื่องทุกปี เพื่อเร่งรัดให้รัฐวิสาหกิจพัฒนาองค์กรในด้านต่างๆ หวังเป็นเครื่องมือสำคัญของรัฐบาลในการดำเนินนโยบายด้านเศรษฐกิจ ปตท.ซึ่งได้คว้าถึงสามรางวัลในปีนี้ มุ่งเดินหน้าพัฒนาองค์กรตามนโยบายรัฐ เพื่อหวังให้รัฐวิสาหกิจได้มีส่วนฟื้นเศรษฐกิจไปพร้อมกับภาคเอกชน
เราได้ผ่าน S-curve แรกมาแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงที่จะเริ่ม ชะลอตัวแล้วนะครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมี S-curve ที่สอง ซึ่ง S-curve ที่สองเนี่ยจะมาได้ก็ต่อเมื่อเราใช้ ความพยายามใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะครับมาก่อให้เกิด ธุรกิจอุตสาหกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับหรือว่าการให้บริการแบบใหม่ๆที่จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเติบโตได้อย่างเข้มแข็งต่อไปครับ
เมื่อเห็นว่ารัฐวิสาหกิจเป็นกำลังหลักด้านการลงทุน ครม.จึงเห็นชอบงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของรัฐวิสาหกิจทั้งระบบ ห้าสิบหก แห่ง วงเงินสูงถึง หนึ่งจุดสี่แปด ล้านล้านบาท เป็นงบลงทุนเกือบ หกแสนล้านบาท ตั้งเป้าหมายให้รัฐวิสาหกิจเร่งรัดการเบิกจ่ายงบลงทุนให้ได้ร้อยละเก้าสิบห้า ของวงเงินทั้งหมด นับว่าเป็นวงเงินสูงเทียบเท่ากับงบลงทุนของส่วนราชการ จึงต้องการให้รัฐวิสาหกิจเป็นเครื่องมืออีกด้านหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัว ทีมข่าวเศรษฐกิจสำนักข่าวไทย สมท รายงาน